วันนี้ก็จะมาสอนใช้งาน Keyzone Scalping Strategy Pro นะครับ ว่ามันใช้งานยังไง แล้วก็แนะนำวิธีการใช้ในการเทรดด้วยครับ ก่อนอื่นนะครับ มันก็จะทำงานได้ดีกับ ไม่ใช่ทำงานได้ดี มันทำงานกับ BTC USD ครับสำหรับ Eightcap นะครับ ก็คือถ้าใครใช้บ่อยๆ ก็เพิ่มไว้ในตามที่ผมเพิ่มได้เลย ก็คือพิมพ์ BTC USD แล้วก็หา Eightcap ก็คือตัวนี้นะครับ Eightcap เพราะว่ามันคล้ายกับ Exness มากที่สุดครับ ก็เลยเปิด เพราะว่าล็อกไว้เพื่อไม่ให้มันถ้าไปเปิดตัวอื่นอ่ะกราฟมันอาจอย่าง Binance เงี้ยกราฟมันจะไม่ค่อย smooth อ่ะทำให้สัญญาณมันเพี้ยน ซึ่งเราใช้ Eightcap นะมันจะดีที่สุดครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นหน้าจอผลการเทรดนะครับ เพื่อให้ดูว่าไอ้ที่เราใช้เนี่ยมันยังดีอยู่หรือเปล่า แต่ก่อนอื่นก็จะมาในส่วนของ interface ครับ ก็คือลูกศรครับ จะเห็นลูกศรสีเขียวและสีแดงนะครับ อย่างเดี๋ยวจะวงให้ดูนะครับ อย่างเช่น ลูกศรสีเขียวตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ลูกศรสีแดงตรงนี้ครับ มันคือลูกศรที่บอกให้เรารู้ว่ามันใกล้จะมีสัญญาณ sell หรือ buy แล้ว ซึ่งมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ แต่ถ้ามันเกิดอ่ะ มันจะเกิดในแท่งถัดไปของลูกศรเลย อย่างเช่น สัญญาณ sell ตรงนี้ เราก็จะเห็นว่าพอจบลูกศรเนี่ย ก็จะบอกให้ sell เลย ซึ่งเราก็ sell ได้ในแท่งนี้เลย และพอ sell แล้วอ่ะ ไอ้ตรงลบ 0.02 นี่ไม่ต้องไปสนครับ มันเป็น contract ในโค้ดเฉยๆ ไม่ต้องไปสนใจ ที่เราสนใจก็คือ at ค่า at เนี่ยก็คือจุดที่มัน sell ครับ ตามที่ลูกศรตรงนี้ชี้เหมือนกัน แล้วก็ SL SL คือ SL ที่เราตั้งครับ ซึ่งสามารถใช้ค่านี้หรือว่าปรับให้มันเหมาะสมกับ Exness มันจะไม่ต่างกันมาก หรือใช้ค่านี้เลยก็ได้ มันเป็นค่าที่เหมาะสมกับ win rate หรือว่าการเทรดในระดับนี้ครับ แปลว่าถ้าเราจะใช้เนี่ย 1M อะเห็นลูกศรมาเราก็ต้องมามอนิเตอร์แล้วครับ เช่น เห็นลูกศรสีเขียวเราก็อาจจะต้องรอแล้ว เอ้ย มันจะเกิดสัญญาณ buy หรือเปล่า ถ้าเกิดเราก็เตรียมตัวเข้าครับแต่ถ้าไม่มีลูกศรก็ยังไม่ต้องสนใจนะครับ มันจะเกิด เห็นว่ามันจะเกิดได้หลายครั้ง แต่มันยังไม่เข้าเงื่อนไข มันก็จะยังไม่ให้เรา buy ครับ จะมาเกิดจริงก็ประมาณนี้ ส่วนไอ้ตัวเนี้ย สีม่วงๆอ่ะ ก็คือบอกให้เราปิดครับ เช่นเรา sell มาตรงเนี้ย ถึงจุดเนี้ยมันมีกำไรตามเงื่อนไขละ มันก็จะปิด เราก็สามารถปิดตามมันได้ครับ อันนี้ก็จะเป็น interface คร่าวๆนะครับ ซึ่งไอ้ลูกศรเนี่ยเราสามารถปิดได้ โดยเข้ามาที่ตรงนี้ครับ ด้านบนซ้ายเป็นรูปคล้ายๆ รูปน็อตครับ คลิกเข้าไป ตรงearly warning arrow ครับ ปิดปุ๊บมันก็จะลูกศรก็จะหายไปครับ สังเกตครับจะไม่มีละ แต่เปิดไว้ดีกว่าครับ จะได้รู้ ส่วน Input ในบรรทัดไม่ต้องไปสนใจครับ มันไม่มีมันขึ้นมาเป็นฟีเจอร์ของ Trading View แล้วสัญลักษณ์ตั้งต้นก็ยังไม่ได้ใช้อะไร ส่วนไอ้คุณสมบัติหรือเงินทุนเริ่มต้นเราสามารถมาปรับตรงนี้ได้ครับ แล้วก็รูปแบบก็จะเป็นพวกสีเส้นกับลักษณะลูกศรเราก็สามารถปรับได้ตามที่เราต้องการ อยากได้ลูกศรเป็นรูปอื่น หรือว่าสีอื่นก็ได้ อันนี้แล้วแต่คนครับ แต่โดย default เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งถ้าเราเทรดเนี่ย ให้มองตัวนี้เหมือนเป็นตัวช่วยเราครับว่ามันช่วยบอกจุดที่น่าเข้าเทรดด้วย win rate 80%ซึ่งบางทีอาจจะ 60 บ้าง 70 บ้าง ไม่ซ้ำกัน แต่เราให้สังเกตมันครับว่ามันเทรดดีไหม เช่นดูย้อนหลังเนี่ยมันเข้ารอบดี แล้วเราก็ต้องมีเขาเรียกว่ามี safety ของเราเช่น ถ้ามันเริ่มเทรดขาดทุน 3 หรือ 4 เทรดติดกันเราก็ควรหยุดครับแปลว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดของระบบ ซึ่งมันไม่มีระบบไหน 100%แต่โดยส่วนใหญ่ผมก็จะคอยมอนิเตอร์แล้วก็ดูอยู่ตลอดแล้วครับว่ามันมีข้อผิดพลาดหรือเปล่า ถ้ามันมีก็จะอัปเดตเข้าไปครับ ซึ่งประมาณอาทิตย์ละครั้งครับ แต่ในการเข้าออกเนี่ยมันมีที่จะโดน SL อยู่ละ เราก็จำมันไว้แล้วก็ศึกษา คือถ้าเราฝึกเทรดเนี่ยไอ้ indicator เนี้ยมันจะอิงกับทฤษฎีที่สอนในช่องแดงหรือ YouTube เนี่ยแหละครับ ก็คือไปตามดูได้ มันจะเทรดไปตาม indicator ก็คือมันจะใช้ stochastic ร่วมด้วย แล้วก็มี ATR ในการคำนวณครับ ว่าควรจะใช้กลยุทธ์ไหนในการเทรด ซึ่งค่าพวกนี้จะ research แล้วก็มีการปรับแต่งโดย AI ตลอดเวลาครับ แต่มันจะช่วยพัฒนาการเทรดเราได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ทำ forward test โดยการเอาพอร์ตจริงเนี่ยมาลองเทรดตามทุกอาทิตย์แล้วก็ดูผล ซึ่งตอนนี้มันก็ได้ผลดีพอสมควรครับ ก็คือกำไรขึ้นมา 10 บางทีก็ 5% 10%ต่อสัปดาห์ ซึ่งถ้าใครติดปัญหาการใช้งานหรือใช้ยังไม่เป็นเนี่ยก็สามารถทักมาได้ครับในไลน์นะครับ ผมพร้อมจะ support ตลอดเวลาครับ